เพราะตอนนี้ส้มต้องการแก้ทั้งฉบับ ส่วนหนึ่งก็เพราะต้องการที่จะเอาธุรกิจสีดำขึ้นมาเป็นสีขาว เพราะมันเป็นคนพูดเองว่าธุรกิจใต้ดินประเทศไทยเยอะมาก ดังนั้นเราต้องเอาขึ้นมา แล้วก็แก้ไขกฎหมายซะ เพื่อให้มันเป็นสีขาว เราจะได้เก็บภาษีได้ นั่นแหละที่มันบอกว่ามีเราไม่มีเทา อีกหน่อยมันก็จะมีบ่อนเสรี การพนันเสรี โสเภณีเสรี อย่างที่มันพูดไง sex worker สุราเสรี นะครับ ชิบหายเลยทีเดียวนะครับ รักษาคนเขมร ผมรู้แล้วครับว่าทำไมผลโพลมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อ๋อ มันนับพวก BRN พวกอุยกูร์ พวกเขมร พวกโรฮิงญาด้วย แล้วดีไม่ดีก่อนใกล้เลือกตั้งเนี่ยโพลน่าจะทะลุเป็น100 ล้านเสียงครับ เพราะตอนนี้ทะลุ60 ล้านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทะลุไปแล้วนะฮะ ขอบคุณพี่ไผ่มากๆครับผม ตอนนี้ไปประมาณ88 ล้านแล้วนะฮะ นะครับ อีกหน่อยก็น่าจะไป888 ล้านเสียง ก็คาดว่าสสที่อยู่ในสภาเนี่ยนะครับ น่าจะประมาณสัก600 คนนะครับ นับวันมึงยิ่งเหมือนพี่เต้ขึ้นทุกวัน นะครับ หัวข้อดีเบตของรอมฎอนคืออะไร อนาคตของภาคใต้นั้น พอจะมีหวังหรือไม่ อ๋อมีหวังอยู่แล้วครับ ถ้าพวกมึงไม่อยู่กันนะครับ คือถ้ามึงไม่ยุกันมาวางระเบิด นะฮะสร้างความก่อกวน มันไปได้อยู่แล้วครับภาคตรงภาคใต้นะครับผมนะฮะมึงไม่ต้องมานั่งโอ้โหอนาคตของภาคใต้ยังพอมีหวังมีหวังครับ ถ้าไม่มีมึงอะนะฮะ ถ้าพรรคประชาชนเป็นรัฐบาล ประเทศจะดีขึ้นอย่างไร อ๋อนะฮะขนาดพรรคมึงยังไม่ดีขึ้นเลยครับ เป็นคำถามที่มึงต้องดูพรรคมึงก่อนนะครับ คือพรรคมึงยังทำให้ดีไม่ได้เลยทอน นะฮะ มันชิบหายไปตั้งแต่มึงไปยุให้ประเทศชาติลงทุนในไฮเปอร์ลูปแล้วมึงเสียหายไปเป็น 20,000 กว่าล้านแล้ว มันชิบหายไปตั้งแต่มึงตัดสินใจไม่อุ้มการบินไทยแล้ว มันชิบหายไปตั้งแต่ไอทีมตัดสินใจ ไม่จำเป็นต้องมีกองทัพแล้ว ถ้าผู้นำฉลาดพอไม่จำเป็นต้องมีกองทัพ สมมุติว่าถ้ามีคนมารุกราน ผมก็ไม่เชื่อว่าจะรบชนะใคร ก็มึงไม่มีกองทัพมึงจะไปรบชนะใครอ่ะ ถ้าเป็นคุณทิมพิธาเหตุการณ์ชายแดนคงไม่บานปลายถึงขนาดนี้ก็ไม่บานปลายอยู่แล้ว เพราะมึงไม่รบ นะมึงไม่รบอะไรกับใครเลยนะมึงให้เขาเลยมึงให้ฝรั่งเศสมาตัดสินมึงให้อเมริกามาตัดสินสุดท้ายอเมริกาก็มาตัดสินแบ่งแยกก็คือยกดินแดนให้เขมรไปมึงก็ยอมรับตรงนั้นเพราะมึงเป็นหาอะไรไม่รู้ UN เป็นพ่อมึงหรือไง มึงจะไม่มีทางรบกับเขมรเลยเพราะมึงจะเอาคนกลางเอาประเทศUN ต่างๆมาตัดสินแล้วมันก็จะตัดสินแบ่งแยกแผ่นดินไทยให้เขมรแล้วมันก็จะเอาแผ่นดินที่แบ่งแยกไปเนี่ยมาตั้งฐานทัพเพื่อรบกับจีนเพื่อคานอำนาจกับจีนเพราะจีนมันครองอาเซียนอยู่ และที่อเมริกามันให้งบประมาณไทยมาปราบสแกมเมอร์เนี่ยเพราะอะไร เฮ้ยคุณกบ ทำไมอเมริกามันถึงให้งบประมาณมาปราบสแกมเมอร์มันเข้าข้างไทยหรือเปล่า มันกลับมาดีกับไทยหรือเปล่าเปล่าไม่ใช่ เขมรมีธุรกิจจีนอยู่ 90% ดังนั้นการให้งบประมาณสนับสนุนไทยให้ปราบและเคลียร์สแกมเมอร์ในเขมรคืออะไรคือหมายถึงว่าถ้าปราบสแกมเมอร์มันต้องใช้กำลังพอใช้กำลังเนี่ย ธุรกิจจีนที่อยู่ในนั้นมันได้รับผลกระทบ มันจะมีปัญหาดังนั้นเกมนี้คือต้องการยืมมือไทยในการทำธุรกิจจีนที่อยู่ในเขมร นะฮะ ไทยก็รู้ดีครับไม่เป็นไรครับไทยก็บอกว่าพี่ศรี มันให้ตังค์ผมมา งั้นเอางี้ไหม พี่ศรีก็ปราบให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมแบ่งให้ 20% พี่ศรีปราบเองเลยจะได้ไม่กระทบธุรกิจพี่ศรีเลย นะฮะไทยต้องรับไว้ก่อนครับไม่รับก็ไม่ได้ เพราะถ้าไม่รับแสดงว่าเป็นปฏิปักษ์กับอเมริกาอเมริกาผู้ใหญ่ให้ของไม่รับก็ไม่ได้ต้องรับมาก่อนรับแล้วทำยังไงอีกเรื่องหนึ่งครับ เปิดด่านแน่ๆถ้าส้มเข้ามาแดงเข้ามายังไงก็เปิดด่านครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สุภจีทำคืออะไรภายใน2 เดือน3 เดือนสิ่งที่สุภจีคือทำอะไรคือต้องเปิดตลาดใหม่ให้กับตลาดข้าวตลาดขายสินค้าต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นเกมนี้มันถูกวางไว้แล้วถูกดีลไว้แล้วตั้งแต่สมัยลุงตู่แล้ว ลุงตู่ดีล FTA ตั้งกี่ฉบับ นี่คือสิ่งที่ส้มแดงไม่เคยรู้หมายถึงด้อมมันนะไม่เคยรู้รับและบางอย่างที่มันพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นมา smart meter อย่างเงี้ย smart meter แม่งมีตั้งแต่สมัยปี64แล้ว มีตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมีหลายอย่างมันมีมาตลอดครับ มีมานานแล้ว นะฮะ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพอสุปจีเข้ามาถึงดีลปิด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 ราคาข้าวขึ้นเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะอะไรไม่มีข้าวเขมรมาสวม เพราะก่อนหน้านี้มีข้าวเขมรมาสวม คนก็เลยไม่อยากซื้อต่างชาติก็เลยไม่อยากซื้อเพราะข้าวมันไร้คุณภาพ ข้าวเขมรมาสวมได้ไงต้องไปถามยิ่งลักษณ์ นะฮะคุณสิริกัญญาบอกว่าการแก้คอร์รัปชัน ต้องกดดันและตั้ง KPI ให้กับองค์กรต่างๆผมก็ย้อนถามกลับไปกับคุณสิริกัญญาว่า คุณสิริกัญญาได้ตั้ง KPI ให้กับพรรคตัวเองหรือยัง KPI คือการประเมินศักยภาพการทำงาน นะครับว่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ผ่านศักยภาพไหมทำงานถึงศักยภาพไหมขอบคุณครับคุณแม่แหม่มนะฮะ คุณบอกให้ตั้ง KPI กับองค์กรต่างๆแล้วคุณตั้ง KPI กับพรรคคุณหรือยัง นะฮะแต่ถ้าปปช.ทำงานไม่ดีเราก็ควรถอดปปช.ได้จึงจำเป็นต้องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องถอดถอนองค์กรอิสระ ไม่มีปัญหาครับ แต่เอาเป็นเรื่องๆนะครับ มึงเอาเป็นเรื่องๆนะครับ ไม่ใช่ทั้งฉบับครับ ถ้ามึงจะแก้รายมาตราหนูก็บอกว่าแก้ได้แต่ต้องแก้รายมาตราคนก็ไปบอกว่าเสี่ยหนูยอมรับในการแก้รัฐธรรมนูญจะแก้ฉบับไม่ใช่ หนูบอกว่าบางมาตราก็แก้ได้คือแก้อะไรแก้ให้มันหนักขึ้น แก้ให้มันหนักขึ้น นะครับ ไม่ใช่แก้ทั้งฉบับนะฮะ คนก็ไปตีโจมตีหนูว่าหนูจะแก้ฉบับหนูมันไม่กล้าแก้ทั้งฉบับหรอกครับ นะฮะเขาบอกอยู่รายมาตราที่มันมีปัญหาแต่หนูเนี่ยมันแสบพี่เข้าใจไหมรายมาตราที่มีปัญหา มันไม่ได้มีปัญหาหรอก นะฮะ แต่จะแก้ให้มันมึงอยากแก้อ๋อมึงพูดมาเองนะ เกมมันบีบให้ส้ม ต้องโฟกัสว่าตกลงมึงจะแก้อะไรบ้าง จากการที่มันจะแก้ทั้งฉบับ เพราะตอนนี้ส้มต้องการแก้ทั้งฉบับส่วนหนึ่งก็เพราะต้องการที่จะเอาธุรกิจสีดำขึ้นมาเป็นสีขาวเพราะมันเป็นคนพูดเองว่าธุรกิจใต้ดินประเทศไทยเยอะมากดังนั้นเราต้องเอาขึ้นมาแล้วก็แก้ไขกฎหมายซะเพื่อให้มันเป็นสีขาว <coughs> เราจะได้เก็บภาษีได้ นั่นแหละที่มันบอกว่ามีเราไม่มีเทา อีกหน่อยมันก็จะมีบ่อนเสรีการพนันเสรีโสเภณีเสรีอย่างที่มันพูดไง sex worker สุราเสรี นี่คือสิ่งที่มันพูดไง นะครับชิบหายเลยทีเดียวนะครับ ชิบหายเลยนะฮะ เอ้าไอ้ KobMano มันก็มีอยู่ในสังคมอยู่แล้ว แล้วทำไมอ่ะดันขึ้นมาให้มันถูกกฎหมายไม่ดีเหรอ ของที่มันไม่ดีเนี่ย ของที่มันดำๆเนี่ย ให้มันอยู่ในหลืบในซอกก็ดีแล้วอย่าให้มันจับถึงง่ายเข้าถึงง่ายให้มันหลบๆซ่อนๆให้มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย อย่าให้สังคมมันยอมรับมึงไปซื้อผู้หญิงมาคนนึงมึงกล้าเปล่าประกาศว่ามึงวันนี้มึงไปซื้อผู้หญิงมามึงกล้าพูดไหม แสดงว่ามึงยังมียางอายอยู่ใช่ไหมมึงเลยไม่กล้าพูดว่าวันนี้มึงไปซื้อ โสเภณีมาเนี่ย แต่ถ้ามึงถูกกฎหมายปุ๊บกลายเป็นว่ามึงต้องมาประกาศเป็นเรื่องปกติว่าเอ้ยวันนี้ผมไปซื้อผู้หญิงคนนี้มาด้วยเละเทะไปหมดประเทศไทยแม่งสังคม ใช่ครับพี่ไผ่ครับ มันเลยไม่เอาศาสนาครับ นะเพราะมันเสรีภาพครับสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันครับคนเท่ากันครับมันไม่มีการเคารพกันครับพี่ พอไม่มีการเคารพกันมันก็อยู่เหมือนสัตว์แหละครับพี่ มันไม่เอาเจ้าครับเพราะมันจะขึ้นเป็นเจ้าเอง เพราะไอ้พวกนี้มันสันดานคณะราษฎรครับ2475ครับ พอขึ้นเป็นเจ้าเองเสือกไม่มีปัญญาบริหารประเทศชาติไม่มีแผนเศรษฐกิจสุดท้ายคืนให้เจ้าบริหารเหมือนเดิมจาก การที่เจ้าบริหารอยู่ประเทศก็ยังดีๆอยู่ คืนให้เจ้าคือคืนประเทศที่เป็นซากปรักหักพังให้เจ้าไปแก้ไขกันเอง นะฮะ นี่คือสิ่งที่แม่งเกิดขึ้น แล้วแม่งโอ้โหอยากจะเจริญมากเลยนะ แต่พูดจังเลยนะครับโอ้โหอยากจะเจริญมากนะครับไม่อยากให้เด็กเรียนประวัติศาสตร์แต่ชอบจังเลย2475ปีดีพนมยงค์พระเจ้าตากเนี่ยพูดจังเลย ได้หาอะไรอ่ะ นะครับ2475มึงเห็นสภาพมันไหมอ่ะตอนที่มันขึ้นมาบริหารมันบริหารได้ไหมสุดท้ายมึงก็เผด็จการ บังคับให้ประชาชนทำนงทำนานู่นนี่นั่นต่างๆแม่งก็เผด็จการทั้งนั้นแหละไม่มีเสรีภาพหรอก พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสรีภาพสุดแล้ว สมัยก่อนเป็นระบบพ่อปกครองลูกเนี่ยเสรีภาพสุดแล้ว ทุกวันนี้ท่านก็ยังเกื้อกูล ล่าสุดก็คืออะไร รับ คนที่บาดเจ็บครอบครัวที่บาดเจ็บจากเคนที่ล้มทับรางรถไฟ เข้ามาอยู่ในพระบรมคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านติดตามสถานการณ์ประเทศชาติตลอดเวลาอย่าบอกว่าท่านไม่รู้ แต่ท่านแค่ไม่พูด คนที่เป็นเจ้าของบ้านจุดสูงสุดอะ พญาอินทรีพญามังกรเนี่ยเขาอยู่สูงกว่าเรา คนจะปกครองประเทศชาติได้ไม่มีคำว่าไม่รู้ครับมีแต่มึงคิดว่าท่านไม่รู้มีแต่มึงคิดว่าคนอื่นเขาโง่ พอมึงคิดว่าคนอื่นเขาโง่ปุ๊บเนี่ยนะครับมึงเนี่ยชิบหายทันทีเลย นะฮะ นี่ล่าสุดก็เคนก็ถล่มพระรามสองอีกนะครับ นะฮะเสี่ยหนูก็ซวยอีกทีนี้นะครับ รถชนกันก็เสี่ยหนูนะฮะเคนถล่มก็เสี่ยหนู นะฮะเรือล่มก็เสี่ยหนู นะฮะ ก็นั่นแหละครับนะฮะมันก็โดนต้องทำใจนะครับตรงนั้นก็ทำใจ คุณจ๋ายบอกว่า พระรามสองถ้าสร้างเสร็จมึงกล้าขึ้นเปล่า คุณจ๋ายนะคุณจ๋ายไทโทสมิธนะฮะพระรามสองถ้าสร้างเสร็จมึงกล้าขึ้นเปล่า แล้วมันควรสร้างต่อหรือทำอะไรกับมันดีอยากฟังความเห็น เอางี้ไหมฮะ ถ้าสร้างเสร็จเนี่ย มึงอย่าขึ้นนะ อย่าให้เห็นจ๋ายไทโทสมิธขับรถขึ้นพระรามสองตอนมันเสร็จแล้วนะ M81 มึงก็ไม่ต้องขึ้น M6 มึงก็ไม่ต้องขึ้น มอเตอร์เวย์ที่ยุคลุงตู่สร้างมึงก็ไม่ต้องขึ้นมึงอ้อมไปเลย มึงขับอ้อมไปเลยมึงอับข้อมไปนู่นน่ะไอ้ช้างสามเสียนออกนครปฐมนู่นไป อย่าขึ้นนะถ้ามึงไม่กล้าขึ้นไม่ต้องขึ้นนะ ครับ ก็มึงบอกว่ากล้าขึ้นหรือเปล่ากูอะกล้าขึ้นถ้าสร้างเสร็จแล้วกูขึ้นแน่นอน แต่ถ้ามึงไม่กล้าขึ้นอย่าให้เห็นแหลมขึ้นไปนะ เดี๋ยวกูจะไปเจาะยางแม่งเลยนะฮะ ก็ให้มันอ้อมไงพี่อ้อมไปเลยอ้อมไปนู่นน่ะนครปฐมวกมา กลับเข้ามาสมุทรสาครนู่นอ้อมไปตรงนั้นเลยนะฮะ ก็ให้มันวิ่งเส้นล่างไปนะครับมันวิ่งเส้นล่างก็ไม่ได้อีกกลัวกลัวกลัวอีกนี่กลัวนะฮะกลัวก็ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งเลยมึงไปเที่ยวอยู่โซนไอ้นี่เลยโซนชลบุรีนะโซนอยุธยานะครับโซนกาญจนบุรีโซนไปโซนนู้นเลยนะครับโซนใต้ไม่ต้องมาเลย นะลุงตู่ก็ไม่ได้มีแค่พระรามสองมีมอเตอร์เวย์ที่เขาขยายเนี่ยก็ไม่ต้องวิ่งนะฮะมึงวิ่งเส้นอื่นเอามึงวิ่งสมุทรปราการก็ได้นะวิ่งไปเลย นะฮะ นะครับ ไอ้ห่ามึงจะด่าหนูกูไม่ได้ว่าอะไรมึงด่าไปเถอะนะครับถ้ามันเกิดความผิดพลาดตรงนั้นมาโอเคก็ต้องรับผิดชอบกันไปโดนด่ากันไปเป็นเรื่องปกตินะใครเป็นนายกถ้าเกิดเคนหล่นตรงนั้นสมมุติว่าเคนหล่นในยุคไอ้ทอน เดี๋ยวมึงก็บอกอีกว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย ขอน้อมรับผิด ตอนโดนจับคนหนึ่งก็ขอน้อมรับผิดอีกคนหนึ่งก็เหตุสุดวิสัย อีกคนหนึ่งก็ เราไม่มีข้อมูลเท่ากับหน่วยงานภาครัฐเราเลยตรวจสอบได้เท่าที่ทำ แต่จับโป๊ะได้คืออะไรชาวบ้านเตือนแล้วบอกแล้ว ว่ามันเอี่ยวเว็บพนันเอี่ยวสแกมเมอร์ชาวบ้านก็เตือนแล้วบอกแล้วมึงไม่ฟังไง เสี่ยหนูก็เลยเรียกผู้ว่าการรถไฟ นะฮะ มาเฉ่งเลยไอ้ส้มก็บอกว่าเกี่ยวอะไรกับผู้ว่าการรถไฟเหรอครับ นะไม่เกี่ยวอะไรกับผู้ว่าการรถไฟเลย นะเกี่ยวกับนายกล้วนๆมึงก็ควาย นะฮะ หน้าที่แต่ละองค์กรเขาต้องดูแลถ้าเป็นเรื่องเคนถล่มรางรถไฟมันก็ต้องดูที่ผู้ว่าการรถไฟนะฮะว่าเขาทำงานจริงจังแค่ไหนนะเขาต้องเรียกมาติวเรียกมาคุยเรียกมารับผิดชอบ ว่าเอายังไง นะฮะ รถไฟฟ้าเรียกว่ารถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เจ้าของโครงการเป็นผู้ดูแล นะครับรับผิดชอบหลักในการดำเนินการโครงสร้างการรถไฟความเร็วสูง ทุกเส้นทางของประเทศไทย ถ้าไม่เรียกผู้ว่าการรถไฟแล้วมึงจะให้เรียกผู้ว่าชัชชาติหรือไง